คำเป็นหมื่นคำ เลือกมาทุกคำแทนใจ ใจเพียงหนึ่งใจ ที่ยังไม่มีอะไรให้เธอ คนเพียงหนึ่งคน เก็บเอาใจมาร้อยเป็นเพลงให้เธอ อาจไม่ถึงกับดีเลิศเลอแค่อยากจะทำให้เธอภูมิใจ ว่าเพลงที่ได้ยิน คงไม่เหมือนกับเพลงอื่นทั่วไป เพลงจากหัวใจ เป็นของขวัญให้เธอผู้เดียว บทเพลงที่เก็บเอาดาวทุกดวงเขียนเป็นท่วงทำนองขับขานถักทอและเรียงร้อยคำจากหัวใจ บทเพลงที่เป็นดังคำสัญญา ว่าจะอยู่ข้างเธอตลอดไป ให้เพลงผูกพันสองใจ นานเท่านาน เพลงที่ได้ยิน คงไม่เหมือนกับเพลงอื่นทั่วไป เพลงจากหัวใจ เป็นของขวัญให้เธอผู้เดียว บทเพลงที่เก็บเอาดาวทุกดวงเขียนเป็นท่วงทำนองขับขานถักทอและเรียงร้อยคำจากหัวใจ บทเพลงที่เป็นดังคำสัญญา ว่าจะอยู่ข้างเธอตลอดไป ให้เพลงผูกพันสองใจ นานเท่านาน ชั่วนิรันดร์ ขอบคุณครับ
ยืนยัน นะเป็นคนที่ร้องเพลงสบายแต่เพราะเหลือเกิน
ยังพูดกันอยู่เลย
พี่หนูอยากนอนฟังอย่างนี้เลย
นอนฟังแล้วมันต้องมียกขา อะไร
จะนอน อุ้ย เพราะจังเลยอ่ะ
นี่ พวกทีมงานถาม เขาลิปซิงค์เหรอพี่เหมือนแผ่นเลย
ใช่ไหม
พี่โน่ เหมือนไหม
มันเนี้ยบ
เป๊ะเขาร้องไงเขาก็เป๊ะของเขาอย่างเงี้ย
แล้วเมื่อกี้พอพอเขาร้องเสร็จปุ๊บเหมือนมันนิ่งสักพักนึงจนเขาต้องบอกว่าขอบคุณครับคือทุกคนอยู่ในภวังค์หมดอะตกอยู่ในภวังค์หมดเลยอะ
ผมบอกว่าผมว่าเหมือนอยู่ในภวังค์จริงๆนะแล้วมันฟังแล้วมันสบายแล้วมันรู้เลยว่าอันเนี้ยต้นฉบับมันฟังแล้วคือมันไม่
ต้นฉบับ
ต้นฉบับ ไม่สะกิดตะขวงใจเลยอะ
แต่ตักคุยกับเออยู่เลยบอกว่าดูดูเขาร้องเนี่ยเขาร้องแบบสบายสบายมาก
เขาเป็นคนร้องสบายแล้วร้องไม่ง่ายนะเพลงนี้ลมมันลมมันต้องใช้สม่ำเสมอมากร้องให้เพราะอะร้องยาก
ไอ้ท่อนตรงนี้เข้ายากมากเลยนะไอ้ที่แบบว่าบทเพลงที่ที่จะมาซ้ำครั้งที่สองอะที่มันแบบมีอะไรส่งอะ
ผู้เดียวตรงนั้น
เออผู้เดียวแล้วก็ปึ้งแล้วก็บทเพลงเนี่ยไอ้ตรงนี้แบบสวมเข้ายากมากเลยอะ
ก็ตอนเขาออกอัลบั้มเนี่ยเขาเป็นคนเดียวที่เสียงชัดเจนหมายความว่าฟังปั๊บก็รู้เป็นปิงปองแล้วตอนนี้เขาร้องเพลงน้อยลงแต่เขาไปเอาดีทางการวิ่งถูกต้องไหม
ก็ประมาณหนึ่งครับผม
อ่า อะไรเป็นแรงบันดาลใจ
เมื่อช่วง สองสาม ปีที่ผ่านมาครับเริ่มรู้สึกว่าเอ้ยเราเริ่มมีอายุมากขึ้นแล้วก็แบบเฮ้ยป่วยบ่อยอะไรเงี้ยพอขึ้นวันที่หนึ่งมกราปุ๊บก็ถือเลิกดีเลยครับก็เลยไปซ้อมวิ่ง ซ้อมวิ่งซ้อมไปซ้อมมาติด
ติดเหมือนพี่ลงอ่ะเหมือนพี่ลงอ่ะอ่ามันขาดไม่ได้มันขาดไม่ได้ไง
วิ่งมาเรื่อยๆครับแต่หลังๆก็เริ่มลดลงบ้างแล้วก็เปลี่ยนไปเป็นเล่นเวทเพิ่มขึ้น
ร่างกายดีขึ้นไหมร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ยดีดีดีขึ้นเยอะเลยครับ
ทำไมต่างกับลุงลงอะลุงลงแบบไออดอดแอดแอด
เดี๋ยวก็จะเดี๋ยวก็เดี๋ยว
เราอย่าไปรับสิ
เดี๋ยวตบ